นี่ครับนี่ครับกำลังกางเต็นท์กันนะครับ
ติงมันบ้านมาแค่นี้
อืมกางเต็นท์กันครับ
มันคือ
นี่ เริ่มแล้วเริ่มแล้วกางเต็นท์แล้ว นี่ครับนี่พ่อพ่อ กำลังกางเต็นท์กันครับ นี่พ่อครับ นู่นทีมงาน ฟังเอาเด้อผู้ใดฟังออก <laughs> ให้ฟังออกกับแปลให้น้ำได้ นี่ครับ เสร็จไปแล้วอันหนึงครับ มีสามอัน นี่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  กางเต็นท์ครับ แต่เช้าเลยนะครับวันนี้วันที่สิบ สี่นะครับ นี่ครับ มาดูการกางเต็นท์นะครับกางเต็นท์พี่น้องนะครับ อยู่บ้านสวนครับ วันที่สิบสี่ เดี๋ยวมีงานดองวันที่สิบหกครับผม นี่ครับ ใส่หกล้อมาเลยครับ สามเต็นท์นะครับมาบ้านสวน มาพระแปรฟ้าผู้ใดฟังออกกระแปรค่อย นี่ครับ นี่ครับกลางผ้ากลางผ้าครับกลางผ้าแล้วพี่น้องครับนี่นี่นี่ นี่หมอมุยครับหมอมุยนะครับ หมอมือสักครับนี่ครับ น้องชายแมวครับ กลางผ้าเรียบร้อยนี่ นี่นี่ดูวิธีการเต้นพี่น้องนะครับ นี่นะครับ จาก บ้านปราสาทหมู่หนึ่งครับ เพื่อบ้านกวดบุรีรัมย์ นี่ วิธีกางเต็นท์ นี่วิธีเอาขาเต้นใส่ครับขาเต้นขึ้นนะครับ ดูครับ นี่ มีแต่จอมยุทธนะครับนี่คือจอมยุทธด้วยครับ <laughs> ขาเต้นขึ้นแล้วครับแยงเข้าไปครับ นี่แยงเข้าไปครับพี่น้อง นี่ ลงโดยช่วยกันครับ นี่ครับ เสร็จแน่นอน แดดอ่อนๆยามเช้าครับ อำเภอบ้านกวดบุรีรัมย์ครับ นี่เสียบขาเข้าไป ผูกครับ <laughs> ผูกผ้าครับตอนนี้ผูกผ้าครับ ที่ผูกผ้า นี่ครับการผูกผ้าพี่น้อง อันนี้เต็นท์นพมาศเป็นบน ผูกผ้าก่อน นี่ครับต้องขอบคุณโครงการพัฒนาหมู่บ้านครับและชุมชนครับจากบ้านปราสาทหมู่หนึ่งครับตำบลปราสาทอำเภอพุอำเภอบ้านกรวด บุรีรัมย์นะครับ นี่ เดี๋ยวจะยกอีกขึ้นขึ้นอีกข้างหนึงนะครับพี่น้องเบิ่งกันครับ นี่ครับขึ้นอีกแล้วข้างหนึ่งครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ้าว หมอหมดไหมย่ำนี่เนี่ยโอ้ยเขากลางเสร็จแล้วเนี่ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่ครับ หลังที่สองครับ หมดไปพูดอีกแล้ว นี่ครับ นี่หลังที่สองขึ้นเรียบร้อยนะครับ ยกเข้าไป ชิดๆกันครับ เดี๋ยวมีหลังที่สามตรงนี้ครับ นี่ครับ เรียนเชิญนะครับจะพาไทยเบิ่งคลิป ไปเรื่อยครับ ตอนขั้นตอนเตรียมงานนะครับ งานวันที่ สิบหก มีนานี้นะครับผม งานวิวาห์มงคลสมรสครับ สมคิดรัตดา อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ คลิปนี้ไว้สำนี้ครับ คือการกางเต็นท์ครับ ขอบคุณหลายๆครับ นั่นมัตเตอร์ไซค์ครับนั่น โอเคสวัสดีครับ